สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วิชาวิทยาศาสตร์โดยครูการ์ตูนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ที่ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ยังเป็นเรื่องของดวงจันทร์ วันนี้เราจะเรียนเรื่องข้างขึ้นข้างแรมกันนะคะ จากการศึกษาที่ผ่านมาทำให้เราทราบว่าการที่โลกหมุนรอบตัวเอง จะทำให้เกิดกลางวันและก็กลางคืน ในเวลากลางวันเราจะเห็นดวงอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้า เมื่อ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นดวงดาวต่างๆ มาปรากฏอยู่บนท้องฟ้าแทนนะคะ บนท้องฟ้ายามค่ำคืน จะเห็นดวงดาวต่างๆมากมายนะคะ และก็ยังสังเกตเห็นดวงจันทร์ ซึ่งเป็นบริวารของโลกอย่างชัดเจน เมื่อเราสังเกตเห็นดวงจันทร์ในแต่ละคืน เราจะพบว่าในเวลาเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกัน บนดวงจันทร์นะคะ ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าจะไม่อยู่ที่เดิมนะคะ ส่วนที่สว่างและก็รูปร่างของดวงจันทร์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ ปรากฏการณ์ที่เรามองเห็นดวงจันทร์ที่มีเสี้ยวสว่างที่แตกต่างกันเนี้ยเราเรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมนะคะ ข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยเกิดจากการที่ดวงจันทร์มีรูปร่างเนี่ยเป็นทรงกลม เขาไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ด้านที่สว่างเขาจะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ ส่วนด้านที่ไม่สว่างนะคะ หรือด้านตรงข้ามกันเนี่ยเขาจะไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ ซึ่งการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกจะทำให้เกิดมุมระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์และก็โลกเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เมื่อเรามองดูดวงจันทร์จากพื้นโลก เราก็จะมองเห็นเสี้ยวของดวงจันทร์มีขนาดเปลี่ยนไปเป็นวงรอบนะคะ ในแต่ละวันก็จะเห็นเสี้ยวของดวงจันทร์ ลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะ มาดู ลักษณะของดวงจันทร์ อันแรกกันนะคะ เป็นลักษณะของดวงจันทร์วันเพ็ญ วันเพ็ญหรือว่าฟูลมูนนะคะ จะตรง กับวันขึ้น 15 ค่ำนะคะ เป็นตำแหน่งที่ดวงจันทร์อยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ ซึ่งแสงจากดวงอาทิตย์จะตกกระทบตั้งฉากกับดวงจันทร์อยู่พอดีนะคะ เราที่อยู่บนโลกเราจะสังเกตเห็นว่าดวงจันทร์เนี่ยจะส่องสว่างเต็มดวงนะคะ ซึ่งจะมีสีเหลืองนวลที่สวยมากนะคะ เหมือนกับ ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือวันลอยกระทงนั่นเองนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจน พระจันทร์จะกลมโตมากนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ วันเดือนมืดนะคะ วันเดือนมืดภาษาอังกฤษเรียกว่า New Moon นะคะ ตรงกับวันแรม 15 ค่ำนะคะ เป็นตำแหน่งที่ดวงจันทร์เนี่ยอยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ ในวันนี้เราจะสังเกตเห็นดวงจันทร์นะคะ ในด้านที่ไม่มีแสง ดวงอาทิตย์จะมาตกกระทบนะคะ มันไม่มีแสงดวงอาทิตย์มาตกกระทบนะคะ จึงดูเหมือนว่าดวงจันทร์ไม่ส่องแสง เราจึงเรียกวันนี้นะคะว่าคืนเดือนมืดหรือจันทร์ดับนั่นเองนะคะ บางพื้นที่นะคะก็จะเรียกว่าคืนเดือนแรมนะคะ อันนี้จะเป็นแผนภาพนะคะ แผนภาพของดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์เนี่ยเกิดจากการโคจรแผนภาพนี้เกิดจากการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกนะคะ ดวงจันทร์จะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ เปลี่ยนแปลงไปตำแหน่งที่เคลื่อนที่นะคะทำให้มองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างเปลี่ยนไปในแต่ละคืนนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นวันขึ้น ถ้าเราดูจากวันขึ้น 15 ค่ำนะคะ ดวงจันทร์ก็จะเต็มดวงนะคะ แล้วค่อยๆลดแสงลงไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงวันแรม 15 ค่ำนะคะ เราก็จะไม่เห็นดวงจันทร์ เมื่อเราอยู่บนโลกนะคะ เราจะไม่เห็นดวงจันทร์เลยนะคะ พอพ้นจากวันแรม 15 ค่ำ ก็จะเริ่มขึ้นเป็นแรม 1 ค่ำ เราจะค่อยๆเห็นพระจันทร์เป็นเสี้ยวเล็กๆขึ้นมา แสงพระจันทร์จะเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะคะ แต่ละวันจะเพิ่มขึ้นทีละนิดจนไปเต็มดวงอีกครั้งหนึ่งในวันขึ้น 15 ค่ำนะคะ อันนี้เป็นวงรอบของการดูข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองนะคะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นการเกิดข้างขึ้นข้างแรมนะคะ ข้างขึ้นนะคะ พระจันทร์จะเต็มดวงนะคะ และก็พระจันทร์จะค่อยๆลดความสว่างลงเรื่อยๆนะคะ จนไม่เห็นเลยนะคะ ไปจนถึงแรม 15 ค่ำนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะในเรื่องของข้างขึ้นข้างแรม ครูตูนก็อยากให้เด็กๆนะคะ ลองไปสังเกตบนท้องฟ้า ดูนะคะว่าวันนี้เป็นวันข้างขึ้นหรือข้างแรม ถ้าเด็กๆดูยังไม่เป็นให้เด็กๆไปดูที่ปฏิทินก่อนนะคะว่าวันนี้เป็นวันข้างขึ้นหรือข้างแรม ขึ้นเท่าไหร่หรือแรมเท่าไหร่นะคะ แล้วไปสังเกตบนท้องฟ้าดูว่ารูปร่างของพระจันทร์มีรูปร่างเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วเราจะมาทบทวนกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ